สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Saints in Chan นะครับ รายการที่จะพาผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนั้น ไปเยี่ยมชมวัดต่างๆในเขตสังฆมณฑลจันทบุรี วันนี้เรามาอยู่ที่ตำบลเนินพระอำเภอเมือง จังหวัดระยอง ที่นี่มีวัดแห่งหนึ่ง คือวัดแม่พระนิจานุเคราะห์ระยองครับชุมชนแห่งความเชื่อวัดแม่พระนิจานุเคราะห์เริ่มต้นเมื่อประมาณ หกสิบ ปีที่แล้วนะครับ คือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ภารดาคณะเซนคาเบียนได้มาเปิดโรงเรียนอัสสัมชัญระยอง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มาเซอร์คณะเซนต์ปอลเนอร์ชาร์ตก็ได้มาเปิดโรงเรียนเซนต์โยเซฟระยอง ซึ่งตั้งอยู่ติดกันนี้นะครับ ในสมัยนั้นบรรดาภารดาและมาเซอร์ตลอดจนคุณครูคาทอลิก จะต้องเดินทางไปร่วมบูชามิสาในแต่ละวัน ณวัดละบุญเปาโลกับใจ ซึ่งอยู่ที่ปากน้ำระยอง การเดินทางเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับ จะต้องนั่งรถไปจนถึงปากน้ำ จากนั้นจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไปอีกต่อหนึ่ง ทำให้เกิดความไม่สะดวกในการเดินทางไปและเดินทางกลับ และยังต้องมาทำงานในแต่ละวันด้วยนะครับพระสังฆราชฟรังซิสเซเวียสงวนสุวรรณศรีจึงมอบหมายให้กับคุณพ่อยออากิม จันทรสมศักดิ์ได้มาเป็นผู้ถวายมิสาให้ โดยใช้สถานที่คือชั้นล่างของหอพักนักเรียนโรงเรียนอัสสัมชัญระยองครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิเซนคาเบียนแห่งประเทศไทย ก็ได้มอบพื้นที่ณตรงปัจจุบันนี้จำนวน ยี่สิบ ไร่ให้กับทางสังฆมณฑลเพื่อเตรียมการก่อสร้างบ้านพักพระสงฆ์และวัดในอนาคตครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คุณพ่อยอแซฟเสียนโชติพงศ์ได้มาเป็นเจ้าอาวาสณที่แห่งนี้ ซึ่งท่านจะต้องดูชุมชนแห่งความเชื่อทั้งหมด สี่ แห่งด้วยกัน แห่งแรกก็คือกลุ่มคริสตชนที่อยู่ณบริเวณนี้ กลุ่มที่สองก็คือวัดนักบุญเปาโลกับใจที่ปากน้ำระยอง กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มคริสตชนที่มาบตาพุธ และกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มคริสตชนที่วัดสัตหีบในปัจจุบันนั่นเองครับ โดยในปี หนึ่ง พันเก้าร้อยแปดสิบสอง การก่อสร้างวัดหลังนี้จึงได้เริ่มต้นขึ้น โดยใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณ สอง ปี มีพิธีเปิดและเสกอย่างเป็นทางการ โดยพระสังฆราชลอเรนซ์เทียนชัยสมานจิต ในวันที่ แปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ซึ่งตรงกับวันฉลองแม่พระบังเกิดพอดี โดยใช้ชื่อวัดแห่งนี้ว่า วัดแม่พระนิจานุเคราะห์ครับ พี่น้องครับ พระรูปของพระมารดานิจานุเคราะห์ ดั้งเดิมนั้นเชื่อกันว่านักบุญลูกา ผู้นิพนธ์พระวรสาร และเป็นนายแพทย์นั้นได้เป็นคนวาดภาพต่างๆเหล่านี้ขึ้นมา ซึ่งท่านก็ได้วาดหลายรูปด้วยกันนะครับ โดยที่ในศตวรรษแรกๆนั้น รูปนี้ใช้เพื่อสำหรับการสอนคำสอนที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างพระนางมารีพรหมจารีผู้ทรงเป็นพระมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า รูปนี้ได้ไปปรากฏอยู่ที่กรุงคอนสแตนติโนเปิล หรือว่าเมืองอิสตันบูล เมืองหลวงของประเทศตุรกีในปัจจุบัน และรูปนี้ก็ได้สูญหายไประหว่างการทำสงครามระหว่างพวกตุรกีนะครับ พระรูปในลักษณะเช่นนี้ได้ไปปรากฏอีกครั้งหนึ่งในปลายศตวรรษที่ สิบสี่ บนเกาะครีต โดยที่มีโจรคนหนึ่งได้ขโมยรูปนี้ไปจากวัด และโจรคนนี้ก็ได้นำพระรูปไปยังกรุงโรมประเทศอิตาลี โดยที่พระรูปนี้ต่อมาได้ไปประดิษฐานไว้ที่วัดนักบุญมัทธิวอัครสาวก ซึ่งในปัจจุบันก็คือวัดนักบุญอัลฟองโซ มารีเดอริกวารี ศูนย์กลางของคณะพระมหาไทย ซึ่งพระสันตะปาปาปีโอที่เก้าได้มอบหมายให้กับนักบวชคณะพระมหาไทย ได้ทำหน้าที่เผยแพร่ความศรัทธาต่อพระมารดานิจานุเคราะห์ไปยังคริสตชนทั่วโลก ทำให้รูปนี้เป็นที่แพร่หลายในปัจจุบันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในรายการ Saints in Chan ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้สวัสดีครับ